สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้า มื้อนี้สิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะ สำหรับวิธีการที่สิเพาะนี่ค่ะ อันนี้พี่น้องฮู้บ่ค่ะว่าอิหยัง อันนี้คือหน่วยหมากแคนะคะ ทางในนี่มันสิมีในของเขานะคะ เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งเนาะจ้ะ อันนี้เป็นแคแดงเด้อจ้า บ่แม่นแคขาวเนาะ แคอันดอกสีแดงๆ ม่วงๆ นั่นค่ะ กินสดกะแซ่บนะคะ เอามาลวกจิ้มน้ำพริก หรือสิไปเฮ็ดแกงอ่อมแกงหยังกะแซ่บคือกันนะคะ นี่ในเขา อ๋อ กระเด็นออกนี่หมด อันนี้คือต้นกล้าดอกแคนะคะ ที่เฮาได้เพาะเมล็ดไว้เรียบร้อยนะคะ อันนี้อายุต้นกล้าประมาณเดือนหนึ่งนะคะ จากนี้เฮาสิเอาต้นกล้าพวกนี้นะคะ มาย้ายลงถุง ลำดับการเพาะนะคะ นี่ก็คือดอกแค เม็ดมันนะคะ นี่ก็คือเม็ดมันที่เฮาแกะไว้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเฮาเอาอันนี้นะคะ เอาอันนี้ไปแช่น้ำไว้นะคะ อย่างต่ำครึ่งชั่วโมง ให้ในเนี่ยค่ะ เขาดูดน้ำเข้าไปแล้วให้ในมันบวมขึ้น คือจั่งในบักถั่วเวลาเฮาแช่น้ำไว้เนี่ยค่ะ ให้เขาบวมขึ้น หลังจากนั้นนะคะ แต่ว่าอย่าแช่เกินคืนหนึ่งเด้อค่ะ เพราะว่าถ้าเลยคืนหนึ่งไปแล้วมันสิเน่าเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ นี่มันสิเน่า บาดนี้เฮาก็เอามาใส่กระถางแบบนี้ค่ะ เอาดินใส่กระถางให้ถึงประมาณสักขอบหม่องนี้นะคะ ขอบกระถาง ขีดนี้ ก็โรยโรยโรยเมล็ดลงไป แล้วแต่ไผสิโรยหนา โรยถี่ โรยบางขนาดใดนะคะ ถ้าโรยบาง ต้นมันก็สิใหญ่เร็วนะคะ ถ้าโรยถี่ ต้นมันก็สิ เวลามันงอกมาต้นมันสิใหญ่ช้านะคะ จั่งซั้นล่ะ เพราะว่ามันแย่งอาหารกันนะคะ แย่งแสงแย่งอาหาร มันสิยืดขึ้นหลายกว่ามันสิใหญ่นะคะ นี่พอได้แบบนี้แล้ว 1 เดือนผ่านไปนะคะ ได้แบบนี้แล้ว หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาอันนี้มาแยกลงถุงเด้อค่ะ ถุงดำ ก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องมีถุงขนาดใดนะคะ ถ้าถุงใหญ่ รากเขาเดินไปแล้วก็บ่ซนถุงเร็ว เขาก็สิใหญ่เร็วนะคะ พี่น้องลองเพาะเบิ่งเด้อจ้ะ ระหว่างถุงใหญ่กับถุงน้อย ถุงใหญ่นะคะ ในดินสูตรเดียวกัน แล้วก็ให้ปุ๋ยสภาพแวดล้อม ให้น้ำส่ำกันนะคะ ในถุงใหญ่นี่ มันสิใหญ่ อัตราการเจริญเติบโตมันสิดีกว่าเด้อจ้าเด้อ ถุงแล้วแต่ว่าไผสิใช้นะคะ ขนาดใหญ่ขนาดน้อย แต่ว่าอันนี้มันเป็นถุงขนาด 3 นิ้วเด้อจ้ะ ก็คือพับปากออกมาแล้วนี่ค่ะ ตรงปากมันนี่กว้าง 3 นิ้ว ความยาวถุงนี่ก็คือยาว 7 นะคะ ยาว 7 นิ้ว แต่ว่าพับลงไปนี่ มันก็สิหายไปนะคะ 3 นิ้ว นี่จ้ะ โอเค บาดนี้เราก็สิเอาดินใส่ถุง ดินที่เราผสมไว้นะคะ อัตราส่วนก็คือมีแกลบ มีฝุ่น ปุ๋ยคอกของเรานะคะ แล้วก็ดิน อัตราบ่ตายตัวนะคะ ในกะละมังนี้ อัตราส่วนดินปลูกของเราแต่ละเทื่อบ่ตายตัว แล้วแต่พืชที่เราสิมาปลูก แล้วก็ความต้องการว่าเราสิให้ดินเบา หรือว่าดินหนัก ดินหนักนี่ก็คือความโปร่งของดินมันก็สิแน่นแน่นะคะ มันแน่นแน่ มันก็สิหนักพร้อมนะคะ ถ้าเราอยากได้ดินโปร่งๆ เราก็ใส่แกลบสิหลายแน่นะคะ อัตราส่วนที่เราใส่มื้อนี้ค่ะ ดินเป็นแบบนี้ ดินเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ดินเป็นแบบนี้ก็คือ ดิน 3 ส่วน แกลบ 2 ส่วน แล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ 1 ส่วน ปุ๋ยคอกของเรานะคะ มันบ่แม่นขี้งัวล้วนๆ มันเป็นขี้วัวผสมแกลบนะจ๊ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ ใส่ดิน เอาดินใส่ลงไปครึ่งถุงนะคะ หลังจากนั้น อันนี้แม่นบ่ค่ะ มื้อเช้านี้เราบ่ได้รดน้ำไว้ ดินเขาก็สิบ่ได้ความเปียกความชื้นปานใดนะ เห็นบ่จ้ะ ระบบรากเต็มที่นะคะ ระบบรากเดินเต็มที่ บาดนี้เราก็สิแบ่งออก แบ่งออกไปเลยนะคะ นี่ เราก็สิเอาแค่ต้นเดียว คือถ้าดินมันบ่เปียก ดินมันเป็นผงๆจั่งซี้ค่ะ เวลาเรามาแยกออกจั่งซี้ ดินมันสิสั่นออกจากรากมันเลย รากมันบ่ขาดจ้ะพี่น้อง นี่ รากมันบ่ขาด เพราะฉะนั้นเราเอาลงไปในดินใหม่ เขาสามารถที่สิหาอาหารกินได้เลยนะคะ บ่ต้องมาแบบว่าสร้างรากใหม่นู่นนั่นนี่วุ่นวายนะคะ นี่แค่นี้ เราก็ทั่งดินลงไปแน่นะคะ นี่ แค่นี้เอง เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วหนึ่งต้น เดี๋ยวเราค่อยมาหดน้ำเนาะ วางไว้นี่ก่อน ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ นี่ถุงเราอยู่นี่ ก็ใส่ดินเข้าไป นี่ค่ะ ถุงมันเป็นถุงเก่าเด้อค่ะ นี่เราเอาไปปลูกไปแล้วชุดหนึ่ง เราปลูกเอง เพราะฉะนั้นถุงเราก็แค่เคาะออกนะคะ เราบ่ได้ตัดถุง เราก็สามารถสินำถุงกลับมา reuse นะคะ ก็คือการใช้ใหม่ค่ะ ใช้ซ้ำ บ่ได้เปลืองแบบถุงมากมายหลายอย่างนะคะ สังเกตว่าถุงนี่ก็สิมีหลากหลาย หลากหลายไซส์นะคะ เคาะดินลงไปหน่อย แต่ว่าบ่ต้องแน่นมากนะคะ ก็ตั้งต้นลงไปจั่งซี้ค่ะ แล้วก็ตักดิน นี่ซื้อพลั่วมาใหม่แล้วนะ คลิปนี้มีพลั่วใหม่นะจ๊ะ ซื้อมาอันละ 25 บาทจ้า ซื้ออยู่ร้านวัสดุการเกษตรทั่วไปจ้ะ หาซื้อได้ เฮ็ดค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ บ่รีบบ่ร้อนนะคะ ผู้ใดฟ้าวก็ <laughs> กดข้ามไปจ้า เฮาบ่ได้รีบร้อนขนาดนั้นเด้อจ้าเด้อ นี่เห็นบ่ สั่นๆออก เขาก็ออกแล้วค่ะ โดยที่ฮากเขาบ่ขาดนะ วิธีนี้คือแบบว่าบ่ต้องหดน้ำค่ะ ถ้าหดน้ำนี่ดินมันแน่นนะ ฮากมันก็สิขาดไปตามขี้ดินค่ะ แต่ว่าจั่งซี้นี่ เห็นบ่ ฮากเขายังดียังครบนะคะ ฮากแก้วฮากฝอย เหลือเต็มที่นะคะ ใส่ได้จ้า นี่ ปลา ก็กลบดินไปนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเจริญเติบโตเป็นต้นไม้ไปเอง บ่ต้องกลบโคนเขาหลาย นี่ แค่นี้ก็พอ ดินก็ประมาณนี้ เอาละจ้า เดี๋ยวมาคอยเบิ่งกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปจ้า เสร็จเรียบร้อย หัวดีบ่ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เห็นไหม ตึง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  ผู้ใดสนใจ เอามาทางหน้าบาดนี้ มาหาก่อน ผู้ใดสนใจที่ นี่เป็นแคแดงเด้อจ้ะ แคแดง แคแดง ตึ้ง นี่รูปแคแดง ผู้ใดสนใจเมล็ด สิเป็นเมล็ดพันธุ์หรือว่าต้นกล้าที่เฮาเพาะแบบนี้ไว้นะ เดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่ง อันนี้มันเฮาแต่เฮ็ดแล้วเด้อค่ะ บ่ทันได้หดน้ำ มันบ่ทันได้ซื่น เพราะฉะนั้น มันจะบ่ทันได้ชุ่มชื้นเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจต้นพันธุ์ หรือว่าเมล็ดพันธุ์ก็สามารถติดต่อคอมเมนต์ได้ที่ใต้โพสต์นี้ หรือว่าสิเข้าไปในแฟนเพจเฟซบุ๊กของเฮาก็ได้เด้อจ้า บ้านไร่โฮมฮักเกษตรสุขบ้านนาเด้อจ้าเด้อ ใครสนใจเมล็ดพันธุ์หรือต้นกล้า อิหยังก็ซ่างถามมาได้ ถ้าเฮามีเฮาสิแบ่งปันให้นะจ๊ะ